ไล่ไปเลยค่ะอาจารย์ช้าง
ค่ะไล่ไปไหนคะ
ไล่คุณตั๊กเหรอ
ไล่ไป
ไป
ไป
ไล่ไปไหน
ไล่ไปเลยว่าแล้วต้องเล่นมุกนี้ไล่ไปเลยแต่ละราศีแบบไหนแต่งตัวยังไงให้ดูดีเหมาะกับ
แต่ละราศี
character ของคนตามราศีนั้น
เริ่มที่เมธอีกแล้วครับ
แม่
นะครับเมษนะ
ท่าน
ค่ะ
ฮะเมษก็ถือว่าเป็นราศีอย่างที่บอกอะธาตุไฟนะ
แต่งเหมือนพี่เอ๋
อืม
คล่องแคล่วว่องไวนะครับดังนั้นเนี่ย
ปรุดปรุดปรัดปรัด
ชุดที่เป็นแบบแนวลุคดูสปอร์ตหน่อย
อืม
ผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยนะ
แนวพี่หนูแหม่มอ่ะ
พี่หนุ่มก็ใส่นะ
ใช่เลย
เพราะฉะนั้นเวลาเราแต่งตัวก็ด้วย character ของเราความคล่องแคล่วว่องไวเพราะฉะนั้นเวลาใส่ชุดที่เป็นกางเกงก็จะรู้สึกสบาย
ค่ะ ค่ะ สบาย
สบาย
สวย
ตัว
ราศีพฤษภเนี่ยนะครับก็ฝากนิดนึงว่าเป็นราศีที่อาจจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพในปีนี้เยอะ
ค่ะ
นะครับเสื้อผ้าก็ให้มันเรียกว่าสบายๆตานะสีออกโทนอ่อนๆหน่อย
อืม
โอ้เหรอคะ
พฤษภเนี่ยเป็นพลังของธาตุดินว่าไม่อยากให้ใช้สีสันที่มันดูเข้มแล้วแรงจนเกินไป
ชูชาติ
อ่า
นะครับส่วนเมถุนเนี่ยไม่ค่อยห่วงเขาเท่าไหร่เพราะว่าจริงเขาเป็นราศีแห่งศิลปินอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะเลือกในสิ่งที่เหมาะกับตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าสีที่บางทีดูแบบ
ค่ะ อืม
เรียบหรูก็เหมาะกับเขาได้ด้วยนะการแต่งตัว
เรียบหรูเรียบหรูสีอะไรขาวดำ
ขาวดำเทา
โทนขาวดำเทา
เทา
อะไรแบบนี้
ต่อไปนะคะก็จะเป็นกรกฎสิงห์ละกันค่ะ
อืม
ครับสำหรับกรกฎเนี่ยนะครับถือว่าเป็นราศีที่มีพลังของธาตุน้ำนะครับ
อืม
ค่ะ
เป็นราศีแห่งความอ่อนโยนกรกฎเนี่ยเหมาะกับชุดคล้ายๆอย่างเนี้ย
โอ้ยนี่ตัวมากมายเลยเนี่ย
สบายสบายเหรอ
ชุดแบบสบายๆ
แกยืน
ชุดใส่แล้วก็
อยู่ยากอะอันนั้นอะ
ไม่ได้บอกว่าชุดนี้แต่พูดถึงว่า
สวมแล้วสบายสบาย
ผ้าสบายผ้า
กลายหน่อย
โอ้ตายแล้วผัวฉันต้องเป็นเสี่ยเลยนะตั้งแต่
อะไรแบบนี้ ถัดมานะครับก็คือ
ราศีสิงห์
ราศีสิงห์เป็นราศีที่ออกงานเยอะนะครับแล้วเนี่ย
ค่ะ
ชุดอย่างเดียวคงไม่พอแล้วก็ต้องมีแบบเครื่องประดับ
ค่ะ
อะไรล่ะอะไรล่ะ
เป็นราศีอ c เซสซอรี่ไม่ว่าจะต่างหูสร้อยได้หมดเลยนะ
อืม
คือเขาต้องใส่พวก
อ๋อ
เยอะ
อุปกรณ์เสริมเนี่ยเยอะๆหน่อยส่วนราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่เป็นพลังของธาตุดินนะในเรื่องของรายละเอียดนะครับก็คงเน้นไม่ได้เน้นเรื่องของดีไซน์อาจจะเน้นเรื่องของความ
เสริม
คัตติ้ง
ประณีต
คัตติ้งเนื้อ
ของ cutting
ต้องเนี้ยบ
ผ้า
ถูกต้องเลยนะครับ
เนียบ
ส่วนราศีตุลนะครับเป็นราศีที่
ค่ะ
มีพลังของธาตุลมนะครับก็หมายถึงเรื่องของครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์นะครับอาจจะเป็นคนที่แบบมีสไตล์การแต่งตัวที่หลากหลายนะ
อืม
ไม่ได้เป็นแบบยูนิฟอร์มหรือว่าฉันเป็นต้องใส่หมวกใส่กระเป๋าอะไรแบบนี้นะ
แฟชั่นไปเลยนะ
เขาจะเป็นคนเป็นราศีแห่งแฟชั่นเลยราศี
อีก
พฤศจิก
พิจิกนะครับเป็นราศีที่สาวเจ้าเสน่ห์ที่เราบอกไว้นะครับเป็นราศีที่น่าค้นหาเนี่ยดังนั้นเนี่ยการแต่งตัวก็ต้องเป็นการแต่งตัวแบบน่าค้นหาด้วย
ค่ะ อ่า
เอ้ยอันนี้
เกลียดน่ะ
นี่หนูยกมือเลยนะหนิงใช่ไหม ฉันชอบแกแต่งตัวที่สุด
ใช่
นี่เยอะ
เป็นเรื่องที่ชอบแล้ว
โอ้
พอหัวเราะปุ๊บเป็นนางอิจฉาเลย
หลากหลายไปเลย
เมื่อกี้ยังเป็นนางเอกอยู่เลย
โอเคโอเค
เป็นการแต่งตัวที่ต้องบ่งบอกถึงอารมณ์
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อืม
แฟนตาซีนี่เป็นแบบ
แฟนตาซีนะจ๊ะ
นี่ไง ดูเร่าร้อนลูกเขาถึงเป็นเจ้าหญิงทุกวันไงแฟนตาซีไหมล่ะ
เฮ้ยลูกหนูก็ราศีเดียวกัน
แฟนตาซี
ใช่
ต่อไปธนูมังกรกุมมีนสี่อันเลยแล้วกันค่ะแต่งตัวยังไง
แล้วต่อไป ครับสำหรับธนูเนี่ยก็อย่างที่ย้ำว่าชุดที่แบบกระเป๋าไว้เยอะก็ดีนะเพราะ
ค่ะ
กระเป๋าเยอะ
เป่าเยอะๆยังไงอะ
ว่าเขาเป็นราศีแห่งการเดินทางเสื้อผ้าอาจจะต้องมีเรื่องของความพร้อมสำหรับเรื่องของการเดินทางแต่งต่าง
กางเกงก็กระเป๋าข้างๆเยอะๆ
ให้มันดูเป็นแฟชั่นตามทั้นสมัย
แฟชั่นด้วยก็ได หรือแม้กระทั่งเป็นราศีที่แบบมีสังคมงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ธนู
อ่ะ
นะครับส่วนมังกรนะครับก็
มังกร
ค่ะ
เป็นราศีที่เน้นในเรื่องของชีวิตก็จริงจัง นะครับก็อาจจะเป็นชุดที่แบบดูเป็นทางการหน่อย
อืม
นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเป็นในแบบยูนิฟอร์มก็มีนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่ต้องใส่แจ็คเก็ตใส่อะไรตลอดเวลาเนี่ยก็จะเหมาะกับราศีมังกรนะครับหรือว่า
โอ้ต้องใส่เป็นยูนิฟอร์มตลอดเลยเหรอ
จริงๆคนราศีมังกรเนี่ยอะไรที่มันไปแบบฉูดฉาดอะไรมากก็ไม่ค่อยดี
คำว่ายูนิฟอร์มอะมันคือการแต่งตัวให้ดูหรูแล้วดู cool
ดูเรียบดูเรียบหรู
อีกหนึ่งราศีนะครับราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่เรียกว่าเป็นราศีแห่งอนาคตความคิดสร้างสรรค์นะครับก็อาจจะเหมาะกับอะไรที่มันลุยๆได้ด้วยเหมือนกัน เป็นคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแต่งตัวมากบางที
ค่ะ
ยีนอะไรอย่างเงี้ย
กางเกง
อย่างนี้ก็ได้
สบาย
เสื้อยืดกางเกงยีนอะไรเงี้ย
ซึ่ง ก็สามารถดูดีได้ถ้าแต่งเป็นถูกไหม
ค่ะถูกต้อง
นะครับส่วนสุดท้ายนะครับราศีมีนนะครับเป็นราศีที่ เป็นราศีสุดท้ายที่เราพูดถึง
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งราศีแห่งความลึกลับ
เออเหมาะนะ
ตรงไหน
แต่งตัวให้ดูแบบ
เซ็กซี่
เซ็กซี่
พอไหมคะ
ทุกวันนี้ไม่ได้แต่งเลยค่ะเซ็กซี่
น่าค้นหา
โอเค
เซ็กซี่นะครับถ้าเซ็กเสื่อมมาดูอันนู้น
ไม่ต้องโป๊นะ
ละไม่ได้มาเซ็กเสื่อมมาเสร็จเดี๋ยวทำให้หายเลย เฮ้ยแต่ตรงกับวุ้นเลยอ่ะ
ตรงสุดเลย
ใช่
เซ็กซี่ดูดี
ดูดี
โอเค
หน้าเจี๊ยะสีผมผ่านไปเสื้อผ้าผ่านไปทีนี้มาถึงเครื่องประดับกันบ้างตอนนี้ไม่มีอะไรฮิตเกินหินสีตอนนี้มีหินสีใน12ราศีออกมาด้วยนะคะวันนี้อาจารย์เอามาขายด้วยนะคะ
เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง
ราศีเมษ
เมษ
ราศีเมษเนี่ยนะครับ
มีสีแดงอยู่ตรงกลาง
พูดเราเป็นราศีที่มีพลังของธาตุไฟนะครับแล้วก็ตัวสีที่อยู่ข้างๆเนี่ยเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินของราศีเมษ คือเราเลือกมาจากดวงดาวที่เป็นการเงินของราศีเมษ
สีน้ำเงินสีม่วง
ก็จะ สีน้ำเงินสีม่วงเนี่ยนะครับก็เหมาะสำหรับราศีเมษนะครับพฤษภเนี่ยนะฮะเราเคยพูดไปแล้วว่าเป็นราศีที่แบบมี turquoise เนี่ยเป็น อัญมณีเป็นหินประจำราศีนะครับแล้วก็จะมีพวก ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ย lapis เนี่ยเป็นตัวแทนของพระเสาร์เพราะว่าเป็นราศีที่เราจำได้ว่าเป็นราศีที่เจอดาวเสาร์อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยการมีตัวที่เป็น turquoise บวกกับพวก lapis แบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมดวงได้อันหนึ่งเหมือนกัน
ฟังเขาไม่ได้ให้เอามาใส่
หาย
ใส่กันเลย
เวลาได้
เมถุนเป็นราศีแห่งการเจรจานะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาเนี่ยพวกนี้ก็จะเหมาะนะครับตัว turquoise เนี่ยก็เหมาะแล้วก็เป็นราศีที่ต้องเดินทางเยอะในช่วงปีนี้นะฮะก็จะเป็นพวก หินที่เกี่ยวกับการเพื่อให้ความปลอดภัยในการเดินทางพวก หิน
Tiger Eye
Tiger Eye แต่อันนี้เป็น golden tiger eye นะฮะเป็น tiger eye สีทองได้
กรกฎ
นะครับ
ค่ะ
กรกฎเนี่ยเป็นราศีแห่งโชคและการเงินที่ดีปีนี้นะจะเห็นว่าสิ่งที่เหมาะกับกรกฎก็จะเป็นแบบไหมทองหลักๆเลยนะครับตัวสีขาวก็เป็นสีของกรกฎที่เราบอกว่าเป็นสีที่อ่อนราศีที่อ่อนโยน
สิงห์ค่ะ
นะครับสิงห์ก็มีความเป็นผู้นำนะครับก็จะเป็นพวกตระกูล carnelian นะครับก็เป็นสิ่งที่เหมาะกับเขานะครับส่วนราศีกันก็เป็นราศีที่พระราหูเข้าเหมือนกันก็ต้องมีแบบ
เยอะเลย
อะไรที่เกี่ยวข้องกับพระราหูเข้ามาแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นสีโทนสัญลักษณ์ของราศีกันเขาด้วย
อันนี้สีสวยนะ
ราศีตุล
ราศีตุลเนี่ยนะครับ
ชมพูเนาะ
ชมพูนะครับก็ สีดาวสีชมพูเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเงินของราศีตุลโดยตรง นะครับก็เป็นสีที่เรียกว่าใส่มาเพื่อให้เสริมโชคใครที่เกิดราศีนี้เนี่ยอาจจะใช้เครื่องประดับอื่นๆที่เป็นสีชมพูก็ได้นะครับอันนี้เป็นโอปอ จริงๆโอปอให้ผลเรื่องของความรักด้วย ก็ถือว่าเป็นหินแห่งความรักนะครับพิจิกนะครับ
ของหนูก็คล้ายๆเจ้นะ
พิจิกก็จะมีเพราะว่าดาวประจำตัวเป็นดาวดวงเดียวกัน เป็นดาวดวงเดียวกันแล้วก็จะมีสีน้ำเงินเหมือนกันแต่ว่าสีน้ำเงินของพิจิกเนี่ยเป็นสิ่งที่บอกถึงพลังของดาวเสาร์ อันเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่สีน้ำเงินเนี่ย10 เม็ดเพราะว่ามันเป็นเลขพระเสาร์พระเสาร์กำลัง10ใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกที่มันเคลียร์เนี่ยเป็นควอตซ์ใสๆเนี่ย
ประกอบกัน
เป็นการเคลียร์เหมือนพลังที่ไม่ดีของพระเสาร์เนี่ยให้ออกไป ธนูเนี่ยธนูเน้นเรื่องตังเลยเพราะปีนี้เงินแน่นมาก นะครับก็จะเป็นพวกสีเงินเงินเนี่ยก็คือไพไรท์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นแบบ
กับ tiger eye
กับ tiger eye นะครับ tiger eye เนี่ยก็เพราะว่าเป็นราศีที่เดินทางเยอะปีนี้ก็ต้องแบบเน้นเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางส่วนของคุณตั๊กเนี่ยนะครับไม่ค่อยเหมาะเลย
ทำไมของหนูมันไม่เหมือนหินเหมือนพลาสติกเลย
ของคุณตั๊กเนี่ย เหมาะคุณตั๊กอย่างหนึ่งเพราะว่าหินตรงกลางเนี่ยเป็นสีดำเห็นไหม
เหมาะเลย
หนูเกิดวันพฤหัส
ไม่ได้
ไม่ใช่พูดถึงราศีมังกรแล้วพูดถึงราศีมังกรก่อน
ดาวประจำราศีคือสีดำ
สีดำ
สีนิน
สีดำเนี่ยเป็น onyx เนี่ยเป็นสีของคนราศีมังกรนะครับแล้วก็มีพวก เขาเรียกว่าเป็น kyanite นะครับกับ blue agate นะครับเป็นอันนี้เป็นสิ่งที่เสริมเรื่องงานและเรื่องการเงินให้กับราศีมังกร
ดีจัง
ราศีกุมนะครับก็เป็นราศีที่ มีเรื่องของ sixth sense สัมผัสนะตรงนี้ก็จะเป็นพวก amethyst ซึ่งเป็นแบบหินที่เขาบอกว่ามีการเปิดจักระที่ดีของร่างกายเราได้นะครับสีทองทองเนี่ยก็เป็นไหมทองซึ่งหมายถึงเรื่องการเงินของราศีกุมราศีมีนเนี่ย ดาวประจำราศีเขาจะเป็นหินที่เป็นออกสีโทนเหลืองๆแบบนี้นะครับที่ฮิตๆอยู่ตอนนี้ก็เป็นพวกไหมทองแบบนี้นะครับเป็นราศี
รอบๆอ่ะ
เป็นราศีที่เจอพระราหูอยู่เลขราหูคือเลข8นะเราก็มีอยู่8เม็ด นะครับแล้วก็มีควอตซ์ใสๆเนี่ยเพราะว่าพระราหูคือเงาไงเวลาเราใส่หินใสๆเพื่อให้มันเกิดแสงสว่างที่ดีขึ้น
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะได้ครบทั้งสีผมเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะแต่งแล้วเฮงค่ะเมียจ๋าแต่ละคนก็เอาไปทำตามกันนะคะแล้วถ้าใครเฮงหรือว่ามีเรื่องราวดีๆก็ส่งมาบอกพวกเราด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ช้างค่ะที่เอาเรื่องราวดีๆมาให้พวกเราได้รับชมและก็รับฟังกันขอบคุณ
ครับ
หมดเวลาแล้วนะคะกับสมาคมเมียจ๋าวันนี้นะคะเจอกันใหม่คราวหน้าจันทร์ถึงศุกร์คราวนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครว่าชะนีท้องไม่มีสิทธิ์แต่งตัว
ท้องส่วนของวุ้นเนี่ยหันข้างวุ้นหันข้างไอ้นี่กินแล้วไม่ได้ขี้เฉย
บริษัทจะให้